เฮ้ยเก่งในหมด พ่อ พ่อ หนูเห็นพ่อสั่งเครื่องซักผ้ามาใหม่ หนูขอยืมซักกางเกงในหน่อยนะ
จัดไปลูก
ขอบคุณครับ
วันนี้นำเสนอเครื่องซักผ้าของ hodekt มันดีมากเลยทุกคน พอแกะดูนะ มีคู่มือให้ แล้วก็มีน้ำยาซักผ้า แถมยังมีท่อต่อสายยางให้อีกด้วย ขนาดมินิมอลกำลังดีเลยนะทุกคน ซักได้ เจ็ดกิโลก็เสื้อผ้าได้ หกเจ็ด ตัว อันนี้เรามาซักกางเกงในนะครับซักทีก็ สิบ กว่าตัวไปเลย วิธีการซักก็ง่ายมากเสียบปลั๊กของเขาก็ใช้ไฟบ้านปกติเลยนะทุกคน ปั่นได้นานสุด สิบ นาที อุ๊ย ว่าแล้วลืมอะไร ลืมใส่ผงซักฟอก จะว่าไปน้องปั่นแรงอยู่นะครับ แต่ลองฟังเสียงดูเสียงก็ไม่ดังเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพักอยู่คอนโดมาก พอซักเสร็จก็ปล่อยน้ำออกนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จเราก็มาลองอบกันนะครับ วิธีการอบก็ง่ายมากครับ เอาเสื้อผ้าที่เราซักเสร็จนะครับ ใส่ถังอบลงไป แล้วก็ปิดฝา สังเกตได้ว่าจะมีแสงสีฟ้าๆซึ่งมันช่วยฆ่าเชื้อโรคในเสื้อผ้าของเราด้วยนะ เสร็จก็จะหมาดๆนะครับ ดีกว่าที่เราบิดด้วยมือเยอะเลย
แค่นี้ก็เรียบร้อย เออพ่อหนูซักผ้าเสร็จแล้ว หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
แล้วแกไม่คิดจะซักเสื้อผ้าให้แม่แกบ้างเหรอ
โอ้ยพ่อก็ซักเองดีง่ายๆ
เหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าไงนะไอ้แก่ฉันได้ยินนะ
ปะปะเปล่าจ้า กำลังจะไปซักเสื้อผ้าให้แม่นั่นแหละ